ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็พามาชมการ ล้มต้นไม้นะครับของแมคโครตัวน้อยนะครับ อันนี้มาร์คทูนะครับผมโกบีร้อยยี่สิบนะครับ สีฟ้าฟ้าสวยงามนะครับตอนนี้กำลังขุด เพื่อที่จะ ล้มต้นไม้นะครับล้มสายเขมรเรียกว่าตะมกนะ ขวางทางนะครับขวางทางการทำนาเนี่ยเวลามีต้นไม้เยอะๆนะครับ ก็ ข้าวของเราเนี่ยจะไม่ค่อยสวย เพราะว่ามันมีร่มนะครับ คือต้องปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะฮะ เต้ยออกมาเดี๋ยวต้นไม้ล้มทับนะ เด็กชายเตอร์ก็มาครับวันนี้ ก็ตะกายดินครับผมตอนนี้ จะล้มต้นไม้ต้นนี้เป็นสาเขมรเรียกดำกะก๊อกนะครับ ภาษาไทยเรียก อะไร ล้มแล้วครับผมโอ้โหล้มง่ายจังเลย ต้นสะเดาครับผม เรียบร้อยครับ เนี่ยฮะ แค่ผลักนะครับ <laughs> ต้นสะเดาทำไมล้มง่ายจัง เนี่ยแมคโครตัวจิ๋วนะครับโคเบ มาร์คทูนะครับคันนี้ขายนะฮะ เจ้าของบอกว่าขายหกแสนห้าครับผมแถมเครื่องให้อีกเครื่องหนึ่งฮะมีเครื่องอยู่สองตัวครับ อ่าตัวนี้จะล้มไปทางไหนนะนี่เนาะ ขอแค่คิดถึงแม่สติกเกอร์ซะน่ารักเลยออนแมว อ่าล้มแบบง่ายๆครับผมต่อไปก็จะ ล้มต้นนี้ครับผม สาเขมรเรียกเดิมก็ ภาษาไทยนี่เรียก ต้นอะไรนี่ ถ้าเกิดก็ภาษาแปลแปลตรงๆนี้จะเป็น มะค่านะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโยกแล้วครับผม อันนี้แค่ขุดตะมกนะ ขุดฐานรากนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ จะเอามือผลักครับ ก็เอาโบกี้เนี่ยเรียกเป็นปุกกี้เนี่ยฮะ ผลักต้นก็จะล้มแล้วครับ เนี่ยมืออาชีพจริงๆนะครับ ลืมถามชื่อนะอ่ะผลักแล้วครับผม โอ้โหครับผมแม่ล้มแบบง่ายๆเลย เนี่ยฮะ โอ้โห ใช้เวลาประมาณสองนาที <laughs> ซีพอย อ๋อ แรงนะครับแรงไม่ธรรมดาครับผมคันนี้ ร้อยยี่สิบแรงครับ ก็ต้องใช้ความชำนาญพอสมควรนะครับ อ่ะขยับมาหน่อยครับ เพื่อที่จะ เคลียร์พื้นที่ให้เสมอกันนะฮะ ทีนี้ก็รถไถก็สามารถที่จะ ไถ ดำนาได้สบายแล้วครับผม ก็ ขุดรากนิดหน่อยฮะ เคลียร์พื้นที่ให้เรียบ อืม ครับผม ไม่ยากเลยครับผม ใช้เวลาประมาณห้านาทีเนี่ยฮะล้มสองต้นสบายๆ จิ๋วแต่แจ๋วว่างั้น วันนี้ก็มีรถดำเสียรีมาหนึ่งคันนะครับมาขนต้นไม้นะครับก็จะมีทีมงานมาเลื่อยไม้แล้วก็ ขนใส่รถดำกลับบ้านนะครับ ต้นก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะฮะ แต่ว่ามี ตะมกแบบนี้ก็ ไม่ยากครับผม แต่ถ้าฝังอยู่ใต้ดินด้านในก็อาจจะต้องขุดเยอะหน่อยฮะ อันนี้เคลียร์พื้นที่ง่ายๆครับผม ไปต่อครับผม ต้นไหนอีก ฝั่งนู้นจะเป็นต้นสะเดานะฮะ อ่าไปต่อครับผม ต้นไหนอีกเนาะ อ่าเดี๋ยวเดินทางต่อครับผมไปดูอีกต้นหนึ่งฮะ